ค่ะเพื่อนรักเพื่อนริษยานะคะ นักแสดงอีกคนหนึ่งค่ะ ที่หลายคนจับตามองมากเป็นพิเศษเลยค่ะ ตั้งแต่ออกอากาศวันแรกนะคะ ก็คือหนุ่มคนนี้ละค่ะ เป๋าวฤธนะคะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป๋าวฤธนี่ก็เรียกว่าชื่อกับในละครชื่อเล่นเนี่ยนะคะตรงกันเป๊ะเลยทีเดียว
ครับผม
หลายคนบอกว่าเอ๊ะอันนี้คือเขียนบทนี้เพื่อเป๋าเลยหรือเปล่า
ใช่ครับผม ไม่ใช่หรอกครับคือว่าผมคิดว่ามันเป็นชื่อที่แปลกมากกว่าครับที่
ชื่อเป๋าเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับยังไม่ค่อยมีใครมีชื่อว่าเป๋า เพราะฉะนั้นพี่นิดก็เลยเอาชื่อเป๋าแล้วกันผมว่านะฮะ
อืม แล้วจริงๆเป๋านี่มาจากอะไรคะกระเป๋า
เออเออเออ
เป๋านี่มาจากไฮโลครับ
ฮะ
ไฮโลฮะคือคุณแม่ผมเนี่ย ผมยังไม่มีชื่อเล่นตอนที่เกิดมาแล้วคุณแม่ผมเล่นไฮโลอยู่
เออ
ฮะ
แล้ว
จริงเหรอ
แล้ว แล้วคือว่าถ้าโยนลูกเต๋าได้เบอร์เดียวกัน3เบอร์ครับ
อ่า
ค่ะ
เขาจะเรียกว่าเป๋า
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยมาจาก
เป๋าบอกว่าเป็นภาษาจีนก็ได้
ค่ะ
เอาล่ะครับ
เอาง่ายๆว่าเป็นภาษาจีนหมายถึงการโยนลูกเต๋าได้เหมือนกันสามครั้งเออวันหลังตอบแบบนี้เนาะ
อ๋อครับ อ๋ออัน นี้ตายแล้วแม่ผมแย่เลย
อันนี้ใช่เออ
คุณแม่ดูอยู่
อัน
ขอโทษนะครับ ตายแล้วแม่เข้าคุกหรือเปล่า
อ๋อนี่คือที่ไปที่มาของเป๋
อ่าของเป๋าหลายคน
ครับ
า
นึกว่ากระเป๋าอะไร
ครับผม
เออ
อ๋อไม่ใช่ครับผม
แบบนี้อืม
ค่ะ
ครับผม
อืม
เป็นละครเรื่องแรกเลยแต่ว่าเล่นนี่ได้เป็นธรรมชาติมาก
ครับ อ๋อขอบคุณครับ
นะคะนี่คือเรื่องจริงหลายคนชมมากเลยทีเดียวนะคะไปเรียนเวิร์กช็อปหรือว่าเตรียมตัวกับบทบาทนี้เนี่ยยังไงบ้าง
คือว่า ผมนี่ได้ถ่ายไปแล้วเรียนไปด้วยครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสมมติถ่ายพฤหัสศุกร์เสาร์
ค่ะ
ผมจะได้ไปเรียนกับหม่อมน้อยวันจันทร์
อ๋อเลยกับหม่อม
ครับผม
อ๋อ
น้อย
ใช่ครับแล้วก็มีเรียนพูดกับครูซอ
ค่ะ
ครูซอจะสอนการออกเสียงให้ดีขึ้นครับผม
อืม
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเราเรียนต่างประเทศมาหลายปีใช่ไหมคะบางทียังติดสำเนียงเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะนอกจากชื่อเป๋าแล้วเนี่ยในเรื่องนี้เขาเป็นช่างภาพจบจากอังกฤษ
ครับผม
ชีวิตจริงก็จบจากอังกฤษเหมือน
อ่า
ใช่ครับผม
กันนะคะ
อ่า เอามีความคล้ายหรือว่าความเหมือนยังไงบ้างสำหรับบุคลิกตัวเป๋าช่างภาพกับเป๋าวฤธเนี่ยค่ะ
เออ ค่ะ
สิ่งที่ไม่เหมือนนะครับคือว่าในเรื่องนี่เพื่อนผู้หญิงเยอะมากนะฮะ
เออเออใช่ดูในกลุ่มมีเราผู้ชาย
เออ เออ
ใช่ครับ
คนเดียวคบแต่ผู้หญิงนะ
ค่ะ ค่ะ
คือชีวิตจริงอยากเป็นแบบนี้มากเลยครับแต่ว่า ไม่มีโอกาสครับส่วนมากเพื่อนผู้ชายผมเยอะมากเพื่อนผู้หญิงน้อยครับ
อืม ค่ะ
แล้ว ผมไม่ค่อยชอบใช้ความรุนแรงเหมือนในเรื่องเนี่ยครับ
อ่
เออ
ต้องตี
าเอะอะกระชากคอเสื้อ
เออเออ
ใช่ครับ
ตลอดเลย
ตีกันที่สนามบอลนี่โหอย่าทำตามนะครับ
แล้วการถ่ายภาพอะไรอย่างนี้ถ่ายเป็นไหมคะชอบไหม
เออ ค่ะ
พ่อถ่ายเป็นครับแต่ว่าไม่ค่อยเก่งมากไม่ค่อยรู้ว่าปรับยังไงแต่ว่าผมก็เรียนรู้กับพี่ๆที่ตอนเขาถ่ายเราฮะ
อืม อ่า
เวลา วิธีจับกล้องวิธีปรับกล้องยังไงครับ
อืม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 
เออค่ะแล้วเวลาเข้า ถ่ายจริงๆแล้วรู้สึกยังไงบ้างเพราะเราเองก็แหมไม่ได้นักแสดงอาชีพนะเพิ่งที่จะมาเล่นแล้วก็เล่นกับดารานี่เรียกว่าผ่านงานเป็นซุปตากันทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ ครับผม
อืม
ดีใจมากนะครับคือว่าได้ทำงานกับ
ค่ะ
รุ่นพี่ที่เก่งๆเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ผมแบบ
ค่ะ
รู้สึกดีมากคือเราอยากทำงานแล้วทำงานกับคนที่เก่งจริงเพราะว่าเราจะได้เก่งไปด้วยกับเขา
ค่ะ อืมอืม จะได้เรียนรู้จากเขาด้วย
ใช่ครับแล้วเรียนรู้สิ่งที่ควรมาใช้กับการแสดงได้ดีครับ
อ่าเข้ากับใครบ่อยๆบ้าง
อืมค่ะ
ทุกคนเลยไหมคะ
เข้ากับพี่นุ่นเยอะครับครับผม
อืม
อืม
แล้วเข้ากับ พี่คริสเยอะครับ
พี่คริสลิเดียเหรอคะ
ครับพี่นุ่น ลิเดียก็จะมาเข้าช่วงหลังๆครับ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
ทีนี้มีฉากหนึ่งที่คนพูดถึงเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ฉากร้องเพลงบอกรักนุ่นน่ะ
ครับ ครับ
เออ
ฉากนั้นเนี่ยหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะคือต้องตั้งใจร้องให้มันดูคล่อมคีย์หรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเรา
อ๋อ
ครับ
เป็นคนร้องเพลงแบบนั้นอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
คือฉากวันนั้นคือว่าผมน่าจะ อาจจะมีผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับแต่ว่า
อ่า
ผมว่าผมก็ร้องพอใช้ได้ครับ
ผิดพลาดทางเทคนิคที่พูดนี่คือยังไงคะคือความจริงเราเป็นคนร้องดีตรงโน้ตเป๊ะ
ไม่ค่อยตรงหรอกครับแต่ว่าน่าจะร้องดีกว่า
เออ
<laughs> ร้องดีกว่าที่เห็นกัน
น่าจะร้องดีกว่าที่ออกอากาศไปใช่ไหม
ครับ
เรามีเวลาให้
ให้อะไรครับ
เพื่อยืนยันว่า
จริงๆร้องดีกว่านี้
จริงๆแล้วต้องดีกว่านี้
จริงเหรอครับเนี่ย
จริงจริงจริง
ลองโชว์สักหน่อยได้ไหมคะ
เริ่มเลยฮะ
เต้นด้วยก็ได้นะถ้าแบบ
เริ่ม
ผมร้องแล้วพี่เต้นกันนะฮะ
แต่เขาอาจจะไม่ถ่ายเราออกอากาศนะ
เหรอครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา พอยังครับ
พอไม่มีทำนองขึ้นมาค่ะ
อายมากครับ
โอเคเลยนะคะ
นี่ในห้องส่งเงียบฉี่เลยนะ
ทุกคนรอฟังนะคะ
ตั้งใจฟังมากเลยฮะ
ตั้งใจฟังมากเลย
ใช่ นี่จะบอกว่าถ้าไม่มีทำนองเนี่ยโอเคนะเพียง
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แต่ว่าทำนองกับเนื้อร้องของเรามันอาจจะไม่ไปด้วยกัน
ไม่ไป
ครับผม
ตอนถ่ายนะคะ
ด้วยกัน
ครับ
เข้าใจละงั้นวันหลังขอแนะนำเลยถ้าจะร้องเพลงไม่ต้องขอดนตรี
ครับ อ๋อครับ ยินดีครับ
ค่ะมีอีกหนึ่งคำถามนะคะหลายคนบอกว่า พี่เชื่อว่าคงไม่บอกอะนะแต่ก็อยากถาม
ครับผม
เราก็อยู่ในก๊วนสาวๆใช่ไหมคะแล้วก็เนี่ยมีเราก็ไปแอบชอบเขาแล้วก็มีคนก็ชอบเราเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรามีคู่ไหม
ครับ ครับผม คือผมหวังว่านะครับหวังว่าคงมีสักคนนะฮะที่จะมาคู่กับผมนะครับ เพราะว่าผมมีตั้งสามสาวนะฮะ
เพราะมีตั้ง 3คนน่ะ
ใช่ครับแต่คุณอาทิตย์นี่ก็แหมจะขโมยผมทุกคนเลยครับ
โอ
เออ้มีคู่แข่งน่ากลัวนะ
ใช่ไหมฮะ ใช่ครับคู่แข่งน่ากลัวครับมีฐานะดีกว่าผมตั้งเยอะครับเพราะฉะนั้น
เออนะคะ
แต่ว่าทุกอย่างอยู่ที่ใจครับ
โอ้ย
แล้วจะบอกให้ค่ะคุณผู้ชมเราพยายามถามเป๋าก่อนเข้ารายการบอกอุ๊ย
ค่ะ เออ
off record ให้ฟังหน่อยว่า
ครับ
ค่ะ
ได้กับใครตอนจบไม่ยอมบอกเราเลย
อืมนะคะ
ปากแข็งมากจริงๆบอ
ครับผม
ค่ะ
กว่าให้รอติดตามต้องรอติดตามนะเพราะว่าตอนนี้แม้แต่ตอนนี้เราก็ยังเดาไม่ได้นะคะพี่แหม่มว่าแบบ
ค่ะ ใช่ใช่ตอนแรกนี่ตอนที่เขามานึกว่าเขาแบบเป็นพระเอกเลยนะนำโด่งมาเลยนะ
อืม
แต่ว่ามีด้วยกันสองคู่นะคะ
ครับผม
ชีวิตจริงเนี่ยเป็นไฮโซเป็นนักธุรกิจ
ครับไม่ได้เป็นไฮโซนะครับ
นะคะ ก็เขาว่ามาไงนะพี่ก็ว่าตาม
ครับผม อ๋อครับ
<laughs> ใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ
มาเป็นนักแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
คิดว่าเราจะแบ่งเวลาหรือชอบงานแสดงในกี่มากน้อยเพราะจริงๆในชีวิตจริงเราก็ทำงาน ในของครอบครัวด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
คือชีวิตจริงแล้วผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เป็นไฮโซครับคือที่บ้านมีธุรกิจส่วนตัวก็คือจำหน่ายรถบรรทุก10 ล้อใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ผมได้โอกาสมาทำงานด้านนี้ซึ่งผมก็คิดว่าเป็นงานที่ดีและสนุกมาก
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการ แบ่งเวลาบริหารเวลาให้ดีที่สุดเพื่อ
ค่ะ
อืม
ที่จะได้ทำสิ่งสองอย่างที่เราชอบ
อืม
ค่ะ
และมีความสุขกับงานครับผมแค่นั้นเองครับแค่
อ่า
อืม
บริหารเวลาให้ดีเราทำได้ทุกอย่างครับ
ตอนนี้ทำได้อยู่รู้สึกแบบ
เออ ค่ะ
ยังพอได้อยู่ครับยังพอ
happy นะ
เออ
ไหวอยู่ครับ
ค่ะ
เออ
ครับ
มีละครเรื่องใหม่ติดต่อมาไหมคะถ้าอย่างนั้น
เออ
ตอนนี้ครับยังครับผม
ค่ะ ยัง
ค่ะค่ะแต่ว่าเรื่องแรกเนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จแล้วคือหมายความว่าคนก็ชอบเราอะนะคะเออรู้สึกไงบ้างรู้สึกแบบ
อ่า
ขอบคุณมากจริงๆครับ
หวังไหมหวังไหมตอนที่เราเข้ามาแล้วก็มารับบทแบบนี้กลัวกดดันอะไรไหม
ไม่ได้หวังเลยครับ สิ่งแรกที่คิดเลยครับที่จะก่อนรับงาน
ค่ะ อืม
คือ บอกตัวเองว่าถ้าทำไม่ได้อย่าทำครับเพราะว่าผมไม่ชอบทำให้คนอื่นมันเดือดร้อนเพราะว่าผมครับผมเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ว่าพอทำเสร็จแล้วคน
อืม อ่า ค่ะ
ดู ชอบ ผมก็ขอบคุณมากจริงๆครับแบบดีใจมากที่
ค่ะ
อืม
ทุกคนติดตามเพื่อนรักเพื่อนริษยา
ให้คะแนนตัวเองสักเท่าไหร่สำหรับเรื่องนี้เรื่องแรกของเรา
ค่ะ
5ครับ
ห้าเต็มเท่าไหร่นะ
5เต็ม 10
เต็ม
5 เต็ม
เต็มเต็ม
ห้า
10เต็ม5ครับ
เต็ม10นะคะ
5เต็ม 10ครับ
อ๋อเต็ม10 เหรอ
ห้าเต็ม 10
ครับยังมีอีกหลายอย่างที่เราต้องปรับปรุงครับผม
อ๋อ
อืม
คิดว่าอย่างนั้น
ค่ะนะคะเรื่องนี้ก็เรียกว่าก็กำลังเข้มข้นเรื่อยๆนะคะมีอะไรจะฝากบ้างนะคะสำหรับละครเรื่องนี้เพื่อนรักเพื่อนริษยา
ครับ ครับผมสำหรับละครเพื่อนรักเพื่อนริษยานะครับผมขอให้ทุกท่านติดตามอาทิตย์หน้าครับเพราะว่าเราจะพาท่านไปเสม็ดนะฮะ
อื
อ๋อ
ม
พาไปเสม็ดนะครับพาไปบรรยากาศร้อนๆเล่นน้ำกันเดี๋ยวจะดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่เสม็ดมีเรื่องราวที่ตื่นเต้นแน่นอนครับ
ถอดเสื้อไหมคะ
ไม่มีอะไรโชว์นะครับขอโทษทีครับ
เฮ้ยแต่มีคนเห็นนะไปโชว์ในตาม magazine นะ
magazine อะไรครับ
ค่ะมีคนบอกมา
ไม่มีนะครับ magazine เก่าๆมั้งครับ
เห็นไหมเห็นไหมต้องไปเอาไปเก่าๆไปหาดูได้แต่
ไม่มีอีกแล้วครับ
อ่า
ใหม่ๆยังไม่มีใช่ไหมคะ
ครับ ไม่มีอีกแล้วครับ
แต่ว่าในละครมีหรือเปล่าคอยลุ้นกันละกัน
อืม
ครับผม
อาทิตย์หน้านะคะไปเสม็ดกันค่ะ
นะคะเออ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
เพื่อนรักเพื่อนริษยานะคะวันจันทร์แล้วก็วันอังคารค่ะเราติดตามกันได้โต๊ะข่าวบันเทิงลากันไปเลยแล้วกลับไปที่ทั้ง3ท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แหม
ว่า นักแสดงใหม่
สายฝน สายฝนนี่ยังไงคะถอดเสื้อหรือเปล่าเนี่ย
นะ
แทนคนดูค่ะ
ถามแทนคนดูอีกนิดนึง
อยากรู้แน่นอนเลยค่ะ
เป๋าถ้าสมมติชีวิตจริงเลือกได้
ครับ ครับ
สามคนนี้เลือกคนไหน ลีเดีย
ครับ
นุ่นคริส ชอบแบบไหน
ไม่เลือกพี่คริสแน่นอนครับ
อีกสองคนเลือกใคร
นอกนั้นได้หมดครับ
โอ้ได้หมดเอาทั้งสองคนเลย
เอาหมดเลย
ครับ
แต่แต่งงานหมดแล้วนะคะ
โอ้ยังไงเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ เราเป็นรุ่นน้องอย่างเดียว
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ